บริษัทกวางโจว BONJOUR SOLAR เทคโนโลยีจำกัดเป็นบริษัทเทคโนโลยีขั้นสูงที่รวมการวิจัย และพัฒนาการผลิตการขายวิศวกรรมการออกแบบการติดตั้ง และบริการหลังการขาย เราเน้นไปที่แผงโซลาร์เซลล์อินเวอร์เตอร์โซลาร์แบตเตอรี่ลิเธียมและแบตเตอรี่เซลล์ ทีมผู้เชี่ยวชาญของเราทุ่มเทในการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์พลังงานแสงอาทิตย์ เราทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อสร้างสรรค์และส่งมอบโซลูชันพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีประสิทธิภาพสูง ใช้พลังงานสะอาดและเชื่อถือได้จากผลิตภัณฑ์โซลาร์ประสิทธิภาพสูงของเรา สายการผลิตของเราเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ เรามีมาตรการควบคุมคุณภาพที่เข้มงวดเพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นที่ออกจากโรงงานของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด จากแผงโซลาร์เซลล์ไปจนถึงอินเวอร์เตอร์โซลาร์แบตเตอรี่ลิเธียมไปจนถึงแบตเตอรี่เราช่วยคุณได้ คุณได้รับการคุ้มครอง การออกแบบวิศวกรรมเป็นหนึ่งในความสามารถหลักของเรา เราเข้าใจว่าแต่ละโครงการมีลักษณะเฉพาะ คุณภาพคือความสำคัญอันดับแรกของเรา ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเท่านั้นที่ควรผลิต นี่คือความเชื่อของเรา และเป็นเหตุผลที่ทำให้เราสามารถอยู่รอดและพัฒนาได้ในความแข่งขันที่รุนแรง การขายไม่ใช่แค่ตัวเลขสำหรับเราแต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ เราเสนอโซลูชันพลังงานแสงอาทิตย์ที่หลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ทีมขายที่มีทักษะสูงของเราพร้อมให้ความช่วยเหลือคุณในคำถามหรือข้อกังวลใดๆ ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของเราได้ถูกส่งออกไปยังมากกว่า100 ประเทศ และผู้คนมากมายกำลังใช้ผลิตภัณฑ์พลังงานแสงอาทิตย์ของเราในพื้นที่ต่างๆทั่วโลก การติดตั้งเป็นขั้นตอนสำคัญในกระบวนการโซลูชันพลังงานแสงอาทิตย์ และเราให้ความสำคัญกับมัน ทีมช่างที่มีความชำนาญของเราติดตั้งด้วยความแม่นยำและใส่ใจเพื่อให้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ของคุณทำงานได้ดีที่สุด แต่ความสัมพันธ์ของเรากับคุณไม่ได้สิ้นสุดหลังการติดตั้ง เรามีความเชื่อในการให้การสนับสนุนที่ต่อเนื่องแก่ลูกค้าของเรา ทีมบริการหลังการขายของเราพร้อมช่วยคุณในปัญหาหรือข้อกังวลหลังการติดตั้ง เราพร้อมช่วยคุณเพิ่มผลประโยชน์จากระบบพลังงานแสงอาทิตย์ของคุณ เลือกบริษัทกวางโจว BONJOUR SOLAR เทคโนโลยีจำกัดเลือกโลกที่สดใสและยั่งยืน การเดินทางสู่อนาคตที่เขียวขจีและยั่งยืนเริ่มต้นที่นี่ กับบริษัทกวางโจว BONJOUR SOLAR เทคโนโลยีจำกัด คุณไม่ได้แค่ซื้อสินค้า แต่เป็นการสร้างหุ้นส่วน เรามุ่งมั่นที่จะให้คุณโซลูชันพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ และยั่งยืน มาร่วมกันใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์ และก้าวเข้าสู่อนาคตที่มีสีเขียว ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ของเรา www.bonjour-solar.com.